สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปมือทำท่า mini heart น่ารักกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาวาดนิ้วมือกันก่อนค่ะ จะมี 3 นิ้วนะคะที่กำอยู่ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยค่ะ ต่อไปวาดนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไขว้กันนะคะ เพื่อให้กลายเป็นรูปหัวใจค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาวาดแขนกันค่ะ แขนของเรานะคะจะเป็นใส่เสื้อแขนยาว เพื่อเพิ่มความน่ารักค่ะ มาวาดแขนเสื้อให้มีรอยย่นๆหน่อยนะคะ จะได้เพิ่มความแบ๊วค่ะ ต่อไปเราก็วาดรูปหัวใจบนมือที่ทำท่า mini heart ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วาดง่ายสุดๆไปเลย ต่อไปเรามาระบายสีกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ระบายสีมือเป็นสีเนื้อค่ะ ต่อไปหัวใจจะเอาสีชมพูหรือสีแดงก็ได้นะคะ ส่วนแขนเสื้อระบายสีที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ตามใจเลย เสร็จแล้วค่ะ มือทำท่า mini heart สุดน่ารักง่ายสุดๆไปเลย สำหรับใครที่ชื่นชอบการวาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Bee Cute ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ